สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปลา ทัมมานะไออันนี้เป็นมุกมุกสีทองนะลูกค้า อันนี้ประมาณสัก ประมาณสิบเจ็ดมิลนะลูกค้า อันเนี้ย แปดร้อยห้าสิบนะ เป็นมุกสีทองนะจ๊ะ ข้อมือละสามร้อยห้าสิบ อ่าทีนี้อันเนี้ยเป็นเป็นอความารีนนะลูกค้าพี่ปลาเห็นหินนะสวยดีนะ แล้วก็ แต่ข้อมือนี้ต้องประมาณสิบสิบ ข้อมือแบบ นี่มันพี่ปาข้อมือสิบหกอ่ะพี่ปาข้อมือสิบหกนะอ่ะอันนี้ข้อมือสิบหกงานจะเป็นพวกพวกไทเทเนียมพวกชุบหนาๆเออแต่ลูกค้าอย่าไปไปดูตรง อย่าไปดูตรง อย่าไปดูตรง เรือนนะเพราะเรือนเนี่ยแบบเออเขาเป็นงานแบบงานฝีมือใช่ไหมให้ดูตรงตรงหินมากกว่าซื้อหินเม็ดเนี้ยอะไรเงี้ยเอออันนี้น่าจะเป็นอความารีนนะพี่ปาว่านะไม่งั้นก็เป็นพวกตระกูลเพทายอะไรเงี้ยอันนี้ได้สามร้อยห้าสิบ นะคะอันนี้เม็ดใหญ่สามร้อยห้าสิบ นะคะ ลูกค้าต้องแบบข้อมือต้องสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอะไรเงี้ยอืมแต่เป็นงานที่แบบว่าเป็นงานฝีมือเนาะงานฝีมือแบบว่า เอ่อเนี่ยประมาณนี้นะอืมแล้วก็ถ้าเป็นรุ่นนี้สองร้อยห้าสิบนะอันนี้เป็นซิตรินนะคะลูกค้าซื้อหินเนี่ยเม็ดเนี้ย ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทอย่าไปดูตรงเรือนนะ อ่าอันเนี้ยสองร้อยห้าสิบบาทนะคะฟรีส่งนะคะ อ่าอันนี้เป็น amethyst นะลูกค้า amethyst ข้อมือลูกค้าต้องสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอะไรประมาณนี้นะ ถ้าข้อมือเล็กๆอย่างอย่างพี่ปาข้อมือสิบหกเนี่ยมันพอใส่แล้วมันจะหลวมๆอย่างนี้ไง เออแต่มันมันมีแต่ข้อมือใหญ่ไงอืมนะคะ อันนี้เป็น amethyst นะคะสองร้อยห้าสิบบาทมีอยู่ชิ้นเดียวนะที่เป็นพวกเป็นอความารีนที่ราคาจะอยู่ที่ เอ่อสามร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้อันนี้เป็นน่าจะเป็นเขียว เขียวพวกเลมอนควอตนะคะตระกูลควอตนะคะเนี่ยเห็นนะสีเขียว สีเขียวอ่ะพวกพวกเลมอนควอตนะคะควอตสีเขียวอ่ะอืมนะคะอืม นี่ นะคะลูกค้าไม่ต้องไปขุดแล้วนะคะเราจ่ายแค่สองร้อยห้าสิบเราก็ได้ ได้เม็ดหนึ่งอะไรเงี้ยอันนี้ลาพิสลาซูรี่นะคะ ลาพิสลาซูรี่นี้สองร้อยห้าสิบมีอยู่ชิ้นเดียวนะที่ราคาสามร้อยห้าสิบนะคะก็คือชิ้นสีฟ้าอความารีนนะคะอ่าสวยค่ะลูกค้าสวย นะคะ อืม แต่หินก็สวยนะน้ำแข็งดีนะเอาไปเจียทำพลอยทำหัวพลอยน่าจะสวยนะลูกค้าว่าไหม เดี๋ยวขอส่องกับกล้องก่อน อันนี้เป็นหินแท้นะลูกค้าพี่ปาเช็คแล้วเป็นหินแท้ อืม สวย อันนี้เป็นงานหินนะลูกค้า อันนี้เป็นงานหิน อันนี้ซิตริน สองสองสอง นี่อเมทิส อืม อความารีนสวยเนาะ นี่อความารีนสวย อ่า แล้วก็พี่ปาจะนำเสนออันนี้ พี่ปาลองลงงานนะ แต่ราคาไม่ได้แพงอะนะ อ่า ลูกค้าจะซื้อทั้งจี้ทั้งชุดอะไรก็ได้นะ แต่ราคาก็จะอยู่นี่ นี่เป็นอเมทิสนะคะ ลูกค้า พี่ปาส่องแป๊บหนึ่งว่ามี เดี๋ยวพี่ปาส่องแป๊บนึง เมื่อกี้ยังไม่ได้ส่อง โอเค สวย ไม่มีริ้วของสี อ่ะ ลูกค้า อันนี้นะคะ อเมทิสนะคะ บำบัดความเครียด อันนี้ สามร้อยห้าสิบ นะคะ พี่ปาขายอย่างนี้เลยนะลูกค้า เพราะว่าต้องใช้โคแบบประมาณนี้ นี่นะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จะ จะตัวเรือน ตัวเรือนเนี่ย ก็จะทำเป็นงานฝีมือลูกค้า แล้วก็พี่ปาก็เอาจุก จุกสิบ จุกชุบนาคอะนะ มาใส่นะคะ พี่ปาต้องแก้จุก เพราะจุกเดิมไม่สวย แล้วก็ใช้ตัวโคนี้เป็นสแตนเลสนะคะ เป็น pink gold นะคะ เป็น pink gold นะคะ อันนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทนะลูกค้า ลูกค้าต่อพี่ปานะ พี่ปาไม่ได้บวกเยอะ นะคะ นี่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะ อืม อ่า ลูกค้า อันนี้เป็น green strawberry green strawberry นะ อ่ะ green strawberry นะคะ จี้อย่างเดียว สองร้อยห้าสิบ นะ อันนี้เป็น green strawberry นะ จี้อย่างเดียว สองร้อยห้าสิบ จี้พร้อมคอ สามร้อยห้าสิบ นะ อันนี้แยกขายได้ เพราะว่าต้องใช้ คอเล็กได้อันนี้ คอเล็กได้ อันนี้เป็น green strawberry นะคะ อันนี้ green strawberry นะลูกค้า ไม่ใช่ green aventurine นะ เออ อันนี้ green strawberry สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะลูกค้า พร้อมคอนี้ สามร้อยห้าสิบ นะ อันนี้ปกติพี่ปาต้องขายแต่จี้นะ สามร้อยห้าสิบ แต่พี่ปาแถมโคให้แล้วกันนะคะ เฉพาะจี้อ่ะ สามร้อยห้าสิบ นะคะ พี่ปาก็แถมให้พร้อมคอนะ อ่า สามร้อยห้าสิบ บาท อันนี้เป็น อควาไอ เขาเรียกว่าฟู ฟัวรายลูกค้า ฟัวราย ฟัวรายนะ เฉพาะจี้ สามร้อยห้าสิบ แต่โอเค เคสนี้พี่ปาแถมให้ แต่ชิ้นนี้จะ จะมีร่องรอยการเดินทางนะ ลูกค้าดูร่องรอยการเดินทางนะ อืม มีร่องรอยการเดินทางนะ บอกไว้ก่อน นี่ สามร้อยห้าสิบ บาท เป็น เป็นฟัวรายนะ สามร้อยห้าสิบ บาท นี่ อย่างนี้นะ ลูกค้า สามร้อยห้าสิบ บาท งานสวยนะพี่ปาว่าเนี่ย นี่นะคะสามร้อยห้าสิบบาทพร้อม คอนี้ให้ให้ไปเลยนะสามร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าเป็น กรีนน่ะสองร้อยห้าสิบบาทแยกแยกขายนะ แยกขายได้นะคะเพราะชิ้นเล็ก ลูกค้านี้รถควอตนะรถควอตนะลูกค้าจี้รถควอต คือลูกค้าเรือนนี้ไม่ได้ชุบเพิ่มไม่ได้อะไรนะมา original แต่งานโอเคงานใช้ได้สองร้อยสิบพร้อมคอนะอืมคือเอาไปใส่ขำๆว่างานแฟชั่นนะลูกค้า งานแฟชั่นแต่เป็นหินแท้นะ รถควอตนะเมตตามหานิยม นะคะเน้นด้านเมตตานะคะเจ้านายรักลูกน้องรัก ถ้าเป็นเราเป็นเจ้านายอ่ะเจ้านายจะรักเราถ้าเราเป็น ถ้าเราเป็นเจ้านายลูกน้องจะรักเราแต่ถ้าเราเป็นลูกน้องอ่ะ เจ้านายจะรักเราแต่ถ้าเราเป็นเจ้านายลูกน้องจะรักเราอันนี้เป็นรถควอตนะคะ สองร้อยห้าสิบ จี้อย่างเดียวร้อยห้าสิบนะคะ อ่ารุ่นนี้รุ่นนี้อเมทิสนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะจี้อย่างเดียวสามร้อยห้าสิบนะคะพี่ปาแถมคอให้นะคะอืม จี้อย่างเดียวสามร้อยห้าสิบนะคะ อ่านี่เป็นงานแฟชั่นแต่เป็นหินแท้นะลูกค้าพี่ปาไม่ได้ชุบเพิ่มนะถ้าชุบเพิ่มเนี่ยค่าชุบแพงพี่ปาขาดทุนกับงานชุบมาเยอะมากอันนี้พี่ปาก็เลยขายงานไม่ชุบนะคะเดี๋ยวพี่ปาส่องแป๊บนะ วาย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  <laughs> นะลูกทุ่งนะพี่ปาลูกทุ่งอืม ต้องส่องด้วยนะ เอออันนี้อเมทิสนะลูกค้า อเมทิสนะคะอ่าอันนี้ อันนี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาทขายแยกแยกนะขายแยกจี้อย่างเดียวสองร้อยห้าสิบ นะคะคอหนึ่งร้อยแยกได้นะคะชิ้นนี้ ชิ้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทเฉพาะจี้นะ อืม เป็น มี pink gold pink gold ถ้ามี pink gold นะ แล้วก็มีสีขาว สีขาวหนึ่งร้อย pink gold กับทองร้อยห้าสิบ เอ่อ ทอง pink gold หรือว่าสีขาว อ่า อันนี้ amethyst นะคะ อ่ะ อันนี้ อันนี้สองร้อยห้าสิบนะลูกค้า อันนี้สองร้อยห้าสิบนะเฉพาะจี้นะ จี้นี่พี่ปาเปลี่ยนจุกให้แล้วนะ เฉพาะค่าจุกก็เป็นร้อยแล้วลูกค้า อันนี้พี่ปามาลดให้งาน พี่ปาลองลองลอง พี่พี่ปาลอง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 เขาเรียกลองงานน่ะเนาะ อืม ว่าโอเคไหม เออ ลองผิดลองถูกอ่ะ เออ ไม่ลองไม่รู้นะ เออ ลองงาน ว่ามีลูกค้าสนใจแบบซื้อไหมอะไรเงี้ยนะ อันนี้เป็น เป็นรถคอร์สนะลูกค้ารถคอร์สสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะรถคอร์ส
ขอพิงโกค่ะ
โอเค อ่า ลูกค้าขอ pink gold สงสัยเส้นนี้แน่เลยยี่สิบสี่นิ้วจะได้ให้ลูกค้า ถ้าลูกค้าขอซื้อยี่สิบสี่นิ้วสวมหัวได้ไหมอ่ะ สวมไม่ได้นี่ไม่ใช่ยี่สิบสี่นิ้วอ่ะ อันนี้ อันนี้นะคะ ลูกค้าสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ไม่แยกขายนะ อันนี้เฉพาะจี้สามร้อยห้าสิบนะคะ แต่ถ้าลูกค้าซื้อไปพี่ปาก็แถมแถมคอให้เนาะ อืม อืม อันนี้รถควอตนะลูกค้าเมตตามหานิยมนะคะสามร้อยห้าสิบบาท คือไม่มีอะไรทำไงว่างมาก พี่ปาว่าง พี่ปาว่างมากหางานให้ลูกค้า อ่ะ แล้วก็มีรถคอร์สรุ่นนี้ลูกค้า รุ่นนี้แบบเป็นงานฝีมือลูกค้า เป็นงานฝีมือนะ เอ่อ ลูกค้าอย่าคิดอะไรนะ ลูกค้าได้หินแท้ไปก็โอเคนะ ได้หินแบบว่า ดิบๆเลยหินดิบในราคาสามร้อยห้าสิบบาท นี่สวยนะเออไปใส่ไม่เหมือนใครนะสามร้อยห้าสิบ เดี๋ยวก็ต้องมีคนทักอุ๊ยใส่อะไรมาอุ๊ยสวยอะไรเงี้ยนะคะเออถ้าเกิดดำอะไรลูกค้าส่งชุบได้นะค่าชุบแพงนะค่าชุบแพงกว่าค่าของนะส่วนสามร้อยห้าสิบค่าชุบเป็นพันนะ <laughs> ค่าชุบแพงพี่ปาเลยไม่ไม่ชุบงานให้ลูกค้านะอืม เออมีอีกไหมจ๊ะอ่ะ ลูกค้าอันนี้เป็นหินแนวแบบประมาณ พวกเลมอนพวกอาเกตอะไรพวกเนี้ยนะอาเกตนะจี้อย่างเดียวสองร้อยห้าสิบนะสวยนะสีเขียวอ่อนๆพวกอาเกตนะคะ ตระกูลอาเกตนะสีเขียวอ่อนๆสวยนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมคอสามร้อยห้าสิบนะ อันนี้แยกให้ พอขายงานถูกขายงานเพลงไม่ได้นะไม่มีใครอุดหนุนงานเพลงพี่ฟ้า เออ อยากเอางานถูกมาขายให้ลูกค้า นะ อืม ลูกค้าแล้วมีงานนี้นะงานนี้แต่ว่าเรือนเนี่ยไม่ใช่เงินแล้วก็ไม่ใช่งานชุบนะคะเป็นงานที่แบบ เป็นงานที่แบบไม่ใช่งานเงินนะลูกค้าแต่ว่าเขาอาจจะชุบมาอะไรเงี้ยเนี่ยแต่พี่ปลาเอามาเปลี่ยนเป็นพลอยของพี่ปลานะสี่ร้อยห้าสิบนะเป็นไพลินแท้ เนี่ยเป็นรูปหยดน้ำขายพลอยนะลูกค้าแต่ว่าแถมแถมเรือนกับแถมอันนี้ให้นะคะเรือนนี้ไม่ใช่ เรือนเนี่ยไม่เรือนนี้ไม่ใช่เงินนะคะไม่ใช่เงินแล้วก็ไม่ใช่งานชุบนะคะแต่พี่ปาขายพลอยอ่ะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะลูกค้าเหมือนลูกค้าซื้อพลอยไพลินเม็ดหนึ่งในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทได้ทั้งคอทั้งนี้นะคะแล้วลูกค้าก็ไปสามารถไป จะไปลงทองแท้เพชรแท้ก็เรื่องของลูกค้าแต่พี่ปามีโมเดลแบบเอามาให้ลูกค้าใส่อ่ะแต่ว่างานโอเคเลยลูกค้าสี่ร้อยห้าสิบบาท คอสแตนเลสนะอันนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะลูกค้า อืม อืม อันนี้นินแท้นะลูกค้านินแท้นินแท้นะ อ่าพร้อมคอนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะนินแท้อันนี้เป็นนินนินนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาท งานแบบงานฝีมืออะลูกค้างานฝีมือนะ <laughs> ค่าแรงก็ไม่ได้แล้วนะเออ ข้อดีของคนที่ดูหินเป็นอะไรเงี้ยเนาะข้อดีเนาะ ข้อดีที่เราแบบเป็นตาให้ลูกค้า ลูกค้าชิ้นนี้อภทายนะเดี๋ยวนะ อุ้ยพันกันอีกละอืม ต่อไปพี่ปาจะรีวิวงานแหวนเพิ่มนะเผื่อลูกค้าท่านไหนชอบนะคะ อ่ะ อันนี้รีวิวของแพงอะ ลูกค้าอันนี้นะอันนี้นะอันนี้นะ อันนี้ของแพงละอืมสองพันห้าลูกค้าอันนี้ทับทิมแท้ทับทิมเกรดสวยนะคะตัวเรือนชุบทองร้อยหนาห้าไมล์ นะคะ ตัวเรือนชุบทองร้อยหนาห้าไมล์นะคะเอ่ออันนี้สองพันห้านะคะทับทิมแท้ ไซส์ห้าห้านะคะห้าห้า ห้าห้านะคะห้าห้า อย่างพวกนี้ขายขายขายหินนะลูกค้าขายหินแต่ถ้าตัวเรือนเนี่ยมันจะเป็นพวกไทเทเนียมนั้นเดี๋ยวนี้เขาจะทำกับไทเทเนียมอะไรเงี้ย อ่า นี่นะคะ มันเป็นงานที่แบบขายหินนะคะขายหินนะคะขายหินเนี่ยเม็ดเนี่ยเออในราคา สองร้อยห้าสิบบาทฟรีส่งอุ้ยราคาประมาณ <laughs> สองร้อย
ซ้อมซะเหนื่อย
นี่นะคะลูกค้า อันนี้นะคะสองพันห้านะคะเป็นทับทิมแท้แล้วก็ชุบทองร้อยหนาห้าไม้เป็นเพชรสวิตนะคะ อ่า อันนี้ห้าห้าลูกค้าให้เห็นความแตกต่างนะลูกค้าอยากได้ราคาถูกแพงมันมันมีหมดนะคะเนี่ยอย่างเส้นเนี้ยเส้นนี้สี่พันห้าลูกค้า อันนี้เป็นสามกษัตริย์นะคะเงินทองนาคนะคะสี่พันห้าลูกค้าจะซื้อของแพงก็ได้มีมีขายเอาของแพง อ่ะลูกค้า อุ๊ย <laughs> รีวิวสักสี่ห้าวงพอนะแม่ค้า หมดแรงหัวเราะเยอะ เอ่อลูกค้าคะอันนี้เป็นทับทิมแท้นะเป็นเพชรสวิตนะคะชุบทองร้อยหนาห้าไมล์นะลูกค้าอันนี้ อันนี้ไซส์ห้าเจ็ดนะคะห้าเจ็ดห้าเจ็ด ห้าเจ็ดนะคะลูกค้าห้าเจ็ด ห้าเจ็ดจะอยู่ที่ สองพันห้าลดเหลือพันแปดห้าสิบนะคะสวยสวยลูกค้าไปเลยสวย อันนี้เป็นเรือนเรือนแฟชั่นนะลูกค้าพี่ปาไม่ได้ชุบเพิ่มนะเป็นเรือนแบบน้ำหนักไม่เยอะ แต่ขายพลอยนะหกร้อยห้าสิบพอขายพลอยนะเป็นบ่อจรสันหกร้อยห้าสิบไซส์หกสิบนะ อ่าหกหกร้อยห้าสิบพอปกติขายอยู่แปดร้อยห้าสิบนะคะอ่าอันนี้ขายขายพลอยนะลูกค้าจะบอกเอ้ยคุณปลา เรือนลอกแล้วแต่เรือนสวยลูกค้าดูเรือนสวย เรือนลอกแล้วว่าอันนี้ขายพลอยลูกค้าไปลงใหม่ได้นะคะขายพลอยในราคาหกร้อยห้าสิบพี่ปาซื้อใหม่นะเดี๋ยวนี้เป็นพันแล้วนะเฉพาะพลอยนี้ขายพลอยเดิมพลอยพลอยสมัยพระเจ้าเหานะคะอันนี้พันสองห้าสิบค่ะชุบทองร้อยหนาห้าใหม่ งานชุบจะแพงค่ะลูกค้า พอได้ชุบทองร้อยหนาห้าไมล์เนี่ยชุบชุบเพิ่มอ่ะห้าเก้าอ่ะลูกค้าพันสองห้าสิบ พันสองห้าสิบลูกค้าห้าเก้าพันสองห้าสิบ ไม่ขาย ห้าเก้านะไม่ขายแล้วพันสองห้าสิบขายเก้าร้อยห้าสิบบาท ชุบทองร้อยหนาห้าไมล์นะลูกค้าเก้าร้อยห้าสิบบาทพอนี่ลดให้ อืม ลูกค้านี้พันแปดห้าสิบนะคะทับทิมสตาร์นะคะประมาณสัก หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดประมาณสิบถึงสิบสองกะรัตเนาะอ่าแปดถึงสิบสองกะรัตอ่าทับทิมสตาร์นะคะเพชรสวิตชุบทองร้อยหนาห้าไมล์นะลูกค้า ไซส์ ไซส์ห้าแปดนะจ๊ะห้าแปด ห้าแปด ห้าแปดนะคะลูกค้า พี่ปาเอางานถูกมาเรียกลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าก็จะมาซื้อของแพงพี่ปา <laughs> นะเอางานถูกมาเรียกลูกค้าบางคนก็มีงบน้อยแล้วก็ไม่รู้ว่าส่งจริงส่งปลอมส่งเท็จส่งตามส่งตามไหมก็ก็ต้องทดลองซื้อน้อยๆก่อนอะไรเงี้ย ทดลองซื้อน้อยๆก่อนอะไรเงี้ยแล้วค่อยมาซื้องานชิ้นใหญ่อะไรเงี้ยใช่ไหมอืม ซื้อน้อยๆก่อน นะคะอันนี้พันแปดห้าสิบนะคะเป็นทับทิมแท้นะคะลูกค้าทับทิมแท้อะไรแท้ก็บอกแท้อะไรปลอมบอกปลอมนะเออถามถามถามได้ นะคะ อ่าอันนี้อันนี้จะแพงหน่อยนี่ขายงานทับทิมนะ นี่จะหกพันห้าลูกค้าพี่ปาขายทับทิมนะ อ่าเพราะว่าหายากนะคะอ่า นี่ถ้าเราไม่ติดกาวนี่จะสวยมากจะแบบอืมงานสวยอย่างเงี้ยหกพันห้านะลูกค้า ไซส์ห้าห้า ชุบทองร้อยหนาห้าไมล์แต่ถ้าลูกค้าขึ้นเรือนอย่างเงี้ยหมื่นกว่าบาทประมาณหมื่นสองอืมถ้าขึ้นเรือนนะเออแต่ว่าอันนี้เป็นเรือนสำเร็จพี่ปาก็เลยขายหกพันห้านะจ๊ะ อ่ะลูกค้า อันนี้เป็น เอ่อ อันนี้ประมาณสัก สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า กะรัตนะคะอันนี้เป็นบุษราคัมนะอันนี้ สามพันห้าร้อย ลูกค้า ไซส์ห้าแปดนะลูกค้า สามพันห้าร้อย นี่ ห้าแปดค่ะ สามพันห้าร้อย อันนี้เป็นบุษราคัมนะคะอ่ะบุษราคัม ประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า กะรัตนะคะบุษราคัมค่ะลูกค้า ประมาณนะอืม ลูกค้าบอกอยากได้งานถูกก็มีนะงานแพงก็มีนะเออสี่ร้อยห้าสิบก็มีทับทิมแท้ อ่า อ่าลูกค้าอันนี้ทับทิมแท้สตาร์นะคะอันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบยังไม่ออกอ่ะลูกค้าคิดดูพี่ปาต้องลดลดอีกใช่ไหม อ่าห้าสี่ให้หกร้อยห้าสิบนะคะ ค่าชุบไม่ได้แล้วลูกค้านี่ให้หกร้อยห้าสิบหกร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบนะห้าสี่นะหกร้อยห้าสิบพอ สตาร์ชัดนะ ห้าสี่นะ หกร้อยห้าสิบ ลูกค้าดูสตาร์ชัดมาก หกร้อยห้าสิบพอ ขายขาดทุนนะลูกค้า เดี๋ยวนี้ไม่ได้กำไรกับกับเขาหรอกพี่ปา ขายขาดทุน ห้าหก อันนี้ห้าหก สี่ร้อยห้าสิบนะ ห้าหก งงกับกล้องไม่ชัดอ่ะ กล้องไม่รู้ไปจับอะไรมันไม่ชัด อืม อ่ะ ห้าหกแล้วลูกค้า กล้องไม่รู้จับอะไรอ่ะ ไม่ชัด พี่ปาไม่อยากให้จับอย่างอื่นไง อ่า เพราะจับอย่างอื่นแล้วมันมันจะไม่ชัด อืม นี่นะคะ ห้าหก สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวย นี่นะคะ ห้าหก สี่ร้อยห้าสิบบาท ลูกค้า ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด สี่ร้อยห้าสิบ ทับทิมแท้นะ ห้าเจ็ด สี่ร้อยห้าสิบ ทับทิมแท้ นี่ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าเจ็ด ทับทิมแท้ โป่งคาม สี่ร้อยห้าสิบ นะลูกค้า สี่ร้อยห้าสิบ โป่งคาม ข้าวแก้วนะคะ ห้าเก้า ห้าเก้านะคะ สี่ร้อยห้าสิบ ขายอยู่แค่เนี้ย <laughs> มี มีมาใหม่นิดนึงอะไรเงี้ย อ่ะ อันนี้ อันนี้เป็นเขี้ยวหนุมานนะคะ แล้วก็เริ่มมี เริ่มมีปวก มีข้าวแก้ว มีอะไรอย่างเงี้ย เต็มไปหมดเนี่ยเห็นนะ เออ เริ่มขึ้นละ ห้าห้านะลูกค้าขา ห้าห้า นะคะ ห้าห้า ห้าห้าแต่ใส่นิ้วนี้ได้ ได้ประมาณสักห้าหกเนาะ ห้าหก นี่นะ ห้าหกเนาะ มีลูกค้าบอกว่า มีเห็นคุณปลาอยู่ในแบบทีทีตอกตอกอะไรเงี้ย เออ ไปทุกที่ค่ะ ไปทุกที่ค่ะ ไปแค่ ไปแค่นี้เฉยๆ ไปขำๆเฉยๆ อันนี้เป็นอมาโซไนนะ พันสี่ห้าสิบ ไซส์สิบสี่มิลนะคะ อมาโซไน พันสี่ห้าสิบ ลูกค้าจะใช้เนี่ย อันนี้ความารีนนะ น่าจะประมาณอความารีนนะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ลูกค้าจะใส่อเมทิสนะคะ สองร้อยห้าสิบ โอ้ย งานฝีมือค่ะลูกค้า งานฝีมือ นะคะ งานฝีมือ น่าจะเป็นพวกไทเทเนียมอ่ะ มันต้องตัดดูอ่ะ ลูกค้า ต้องตัดอ่ะ แต่ว่าโอเคเสียดายของลูกค้า อยาก อยากได้ อยากได้แบบดีก็คือชุบเพิ่มอ่ะลูกค้า ชุบเพิ่มแพง อันนี้ไม่ คือค่าชุบแพงกว่าค่าของ ถ้าพี่ปาเอาไปชุบปุ๊บนะลูกค้า พี่ปาต้องขายประมาณพันสี่ สมมติชุบขาวนะ ขายพันสี่พันห้าเลยอ่ะ เออ แต่ไม่ชุบแล้วไม่เอาแล้ว เข็ดแล้วกับงานชุบ เพราะว่าลงทุนเยอะแล้วขาย ขายขาดทุนอ่ะ เออ ลูกค้าได้งานดีแต่พี่ปา พี่ปาแบบขายแบบ มันไม่ได้อ่ะ เข้าใจไหม เออ ขายมันไม่ได้ ลูกค้านี่กบคาบแก้วปกติพี่ปาขายอยู่พันสี่อันนี้ลดให้แปดร้อยห้าสิบเป็นเป็นไอ้นี่นะอัมพันนะลูกค้ากบคาบแก้ว กบคาบแก้วอ่ะเออเป็นเป็นอัมพันนะอัมพันพม่านะลูกค้า เป็นอัมพันนะลูกค้าอัมพันแบบยางไม้ที่แบบ เบามากอะลูกค้า เป็นยางไม้นะแปดร้อยห้าสิบเป็นกบคาบคาบเหรียญกบคาบเหรียญนะ ใครใส่แบบเป็นเป็นมงคลอะไรเงี้ย ใส่ใส่เพื่อสิริมงคล นะคะ อ่า ลูกค้าดูงานนะลูกค้าอย่าด่าพี่ปานะลูกค้าดูงานนะพี่ปาขาย ทับทิมนะอ่ะทับทิมเม็ดเบอร์เริ่มเทิมเลย พี่ปาขายทับทิมนะอ่าทับทิมเม็ดใหญ่อันเนี้ยอันเนี้ยแปดร้อยห้าสิบนะลูกค้าทับทิมเม็ดใหญ่แต่ตัวเรือนนี้ไม่ใช่งานชุบนะ รู้สึกตัวเรือนจะเป็นพวกทองแดงอ่ะลูกค้าแล้วก็มาชุบบางๆอ่ะเออแต่พี่ปาขายขายขายพลอยนะแปดร้อยห้าสิบบาท พี่ปาขายพลอยนะแต่พี่ปามีเรือนกับมีโคสแตนเลสให้ แปดร้อยห้าสิบนะคะอ่ะ อ่ะ อันนี้พี่ปาไม่ได้ชุบนะถ้าไปชุบปุ๊บสมมติชุบขาวพี่ปาต้องขายพันสี่ชิ้นเนี้ยในนี้แปดร้อยห้าสิบบาท นะแปดร้อยห้าสิบบาท ทับทิมประมาณสัก ประมาณสิบหกกะรัตอะลูกค้าแปดร้อยห้าสิบบาท อ่ะ ชิ้นนั้นพี่ปาซื้อมาแพงทับทิมนะลูกค้าอย่าดูเรือนนะเรือนนี้มันเป็นงานที่แบบว่า แต่ว่าน้ำหนักใช้ได้งานแต่โอเคอะถ้าพี่ปาไปชุบปุ๊บเนี่ยมันจะราคามันจะสูงเลยพี่ปาเลยไม่ชุบละก็คือเอาเรือนเนี่ยเรือนเนี้ยใช้ได้อะแล้วก็งัดพลอยปลอมออกแล้วก็ใส่พลอยแท้ชิ้นเนี้ยให้หกร้อยห้าสิบนะ ชิ้นเนี้ยหกร้อยห้าสิบ นะ คอสแตนเลสนะลูกค้าลูกค้าไปใส่ถ้าคนไหนไม่ค่อยแพ้นะก็ใส่ได้นะ อันนี้ ทับทิมประมาณสักสิบหกกะรัตนะลูกค้า ชิ้นนี้ชิ้นนี้ให้หกร้อยห้าสิบนะคะพอดีทับทับทิมอยู่อยู่ข้างหน้าหยิบมาใส่ อันนี้หกร้อยห้าสิบนะคะลูกค้า อันนี้พี่ปาไม่ได้คิดตัวเรือนพี่ปาคิดเฉพาะพลอยนะไม่ได้คิดเรือนไม่ได้คิดคอนะพี่ปาคิดเฉพาะพลอยนะหกร้อยห้าสิบบาทคือพี่พอพี่ปาขายพลอยเม็ดเนี้ยแต่พี่ปาใส่โมเดลให้อะไรเงี้ยลูกค้าสามารถเอาไปใส่ในอันไหนก็ได้เวลานั้นหรือว่าส่งชุบก็ได้ลูกค้าส่งชุบถ้าชุบขาวเนี่ย ประมาณสี่ร้อยห้าสิบชุบทองก็ประมาณแปดร้อยห้าสิบ ชุบทองนะคือพี่ปาไม่ส่งชุบเพราะว่า ต้องมาจมกับค่าชุบอีกค่าชุบใกล้จะหมดแล้วตอนนี้เหลือแปดหมื่นละ ค่าชุบอะนะเหลือแปดหมื่นละ ใกล้จะหมดแล้ว คือไม่ใช่ขายของดีนะคือต้องต้องควักเนื้อนะต้องไปกู้เงินมา ใช้หนี้นะคะไม่ได้ว่าขายของดีนะลูกค้าต้องต้องไปกู้ใช้เงินมาใช้หนี้นะคะ อ่ายังมีจี้อีก อ่ะ ที่ชิ้นนี้พี่ปามองน่าจะเป็น น่าจะเป็น rose quartz นะลูกค้า คือมันสีขาวหรือน่าจะ rose quartz ไม่น่าจะขาวนะ rose quartz รุ่นนี้นะ รุ่นนี้ก็สามร้อยห้าสิบนะลูกค้า จี้นะสามร้อยห้าสิบลูกค้าจะเอาจี้ก็สามร้อยห้าสิบ พร้อมคอก็สามร้อยห้าสิบนะรุ่นนี้นะเฉพาะรุ่นนี้นะรุ่นอื่นที่พี่ปาบอกแยกขายก็แยกขายนะตามตามที่พี่ปาพูดนะ เออ นะเออลูกค้าเอาไปใส่ขำๆเขาบางคนเขางบน้อยอยากใส่ทับทิมแท้แล้วก็ล้อมเพชรอะไรอย่างเงี้ยเออหรือว่างานหินอะไรอย่างเงี้ยนะ เออก็เลยหางานเบาๆมาให้ลูกค้าเพราะเดี๋ยวนี้ขายของแพง แต่ลูกค้าถ้าซื้อลูกค้าจะได้พลอยปลอมนะลูกค้าไม่ได้พลอยแท้นะแต่พี่ปาซื้อพลอยซื้อเรือนมาแล้วก็มาใส่พลอยแท้แล้วในราคาเบาๆคิดแต่ค่าพลอยอ่ะเข้าใจปะเออแต่นี้เป็นงานฝีมือนะลูกค้าพี่ปามาเปลี่ยนจุกให้จุกสวยขึ้นน่ะ อ่าปกติจุกเขาไม่สวยหรอกพี่ปามาเปลี่ยนจุกจุกเราก็ต้องซื้อต่างหากคอเราต้องซื้อต่างหากแล้วมาขายราคาสามร้อยห้าสิบบาทค่ะพิงโก เนี่ยพิงโกสวยมาก อืมโอเคขอบคุณนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ